มาจ้าวันนี้จะพาทำไข่ต้มตอนดึกนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเทน้ำแล้วก็หยิบไข่จ้า อันนี้เป็นไข่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเอามาจากเล้าไก่ที่บ้านจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาไข่เนาะไปใส่ในน้ำได้เลย แล้วก็ปิดฝาเริ่มต้มได้เลยจ้า อันนี้เราใช้หม้อต้มซิมพลัสนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยแก คือมันจึ้งมาก แล้วเขาก็มีให้ปรับถึงสองระดับเลยนะคะ หม้อต้มอันนี้นะ เสร็จแล้วอันนี้เราก็รอเดือดนะ รู้สึกว่าอันนี้เราจะต้มไปประมาณแบบเกือบสิบนาทีได้นะทุกคน เราแบบชอบกินไข่สุกๆเนาะ แบบไม่ได้ชอบไข่ยางมะตูมนะคะ น้ำก็จะเดือดปุดๆแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะ ปิดไฟปิดหม้อ เราก็จะแบบเอออยากให้มันเย็นไวเนาะ เราก็น็อกน้ำแข็งนิดนึง โดยการใส่น้ำแข็งไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาปอกกันจ้า มาดูกันนะว่าไข่ที่เราต้มเกือบสิบนาทีเนี้ย ข้างในมันจะเป็นยังไงนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไข่ใบแรกนะคะ เราก็จะแบบปอกปอกปอกไปเลยจ้า ส่วนอันนี้มันเป็นใบที่สองนะแก มันน่าจะแบบเป็นไข่ใหม่กว่าแบบใบแรกเนาะ มันก็เลยแบบติดเปลือกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วแก เราปอกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะแบบเริ่มละ เริ่มลงมือกินแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อข้างในนะคะ แบบโอ๊ยเนื้อสีสวยมาก วันหลังฉันจะลองจับเวลาเนาะว่าแบบแต่ละนาทีแบบต้มออกมาแล้วไข่จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราขอนำเสนอเลยฉันชอบมากเลยน้ำปลาโซเดียมต่ำค่ะ ของหอยนางรมนะคะ แบบลองไปหาซื้อดูกันได้นะคะ วันนี้ขอตัวไปทานไข่ต้มก่อนนะ